สวัสดีครับอ่าวันนี้น้าเล็กมาจัด ความรู้ให้อีกหนึ่ง step นะครับ อ่าเราจะมาคุยถึงเรื่องผ้าคาร์บอนแท้นะครับกับฟิล์มลอยน้ำมา วันนี้เรามาคุยกันเอาเท่าที่ลูกค้าอยากได้ข้อมูลสั้นๆไม่ลง detail เยอะนะครับเพราะว่ามันจะรายละเอียดเดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาวนะครับ โรงงาน LEK KEVLAR ดอนเมืองนะครับทำผ้าคาร์บอนมาก่อนนะครับกว่า สามสิบ ปีนะครับ แล้วก็ปัญหาของผ้าคาร์บอนมีค่อนข้างมากมายหลากหลายนะครับเราจึงนำฟิล์มลอยน้ำนะครับเข้ามาเป็นเจ้าแรกๆของประเทศไทยนะครับเมื่อประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับเอาเข้ามาทำนะครับก็มามาเป็นทางเลือกดีกว่าแล้วก็มาเป็นตัว แก้ปัญหาในบางจุดของผ้าคาร์บอนที่เกิดมาลง detail กันผ้าคาร์บอนอันนี้ลูกค้าส่งมาให้ทำนะครับผม สิ่งที่หนึ่งมักจะเจอกันเห็นไหมครับผิวเรซินจะลอกร่อน รูน็อตใส่รูน็อตเนี่ยบางทีจะ กดไม่ค่อยได้นะครับผม ขอบจะมีความหนาเห็นขอบนี้ไหมฮะเห็นขอบนี้ไหมครับโฟกัสเห็นไหมตรงนี้มุมนี้นะครับขอบจะเริ่มลอกหลุดล่อนนะครับผม นะครับจะเริ่มเป็นขาวๆขึ้นตามใยผ้านะครับผมอันนี้ นะครับเหมือนกันนะครับผม ขอบ จะหลุดเห็นไหมฮะจะหลุดจะแตกนะครับผมเนี่ย จะหลุดจะแตกนะครับจะขึ้นขอบขาวเป็นทุกคันครับ เป็นทุกคันเป็นทุกชิ้นนะครับที่เป็นผ้าคาร์บอนนะครับผมลูกค้าเลยบอกว่าพี่เล็กจบแล้วไม่เอาละเลิกแล้วผ้าคาร์บอนนะครับ เลยเอามาให้ทำ แก้ขัดรองพื้นแล้วก็ไปชุบฟิล์มลอยน้ำนี่ฟิล์มลอยน้ำครับ นี่ผ้าคาร์บอนครับนี่ฟิล์มลอยน้ำครับนี่ผ้าคาร์บอนครับ เป็นไงครับโอเคนะอ่าเพราะคนถามเยอะว่าเอ้ยแม่งต่างกันไหมพี่อ่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ฝั่งนู้น ฟิล์มลอยน้ำฝั่งนี้ผ้าคาร์บอนนะดู feeling นะโอเคอ่ะฟิล์มลอยน้ำเนี่ยฮะ ล่องล่องเห็นไหมฮะเห็นรูน็อตไหมคมกิ๊บเหมือนเดิมเลยเราไม่ยุ่งอะไรกับมันเลย เห็นรูน็อตไหมคมดิกสวยงามประกอบแนบสนิทต่างๆ ขอบมุมงาน เนี่ยคมกิ๊บนะครับไม่มีลอกเขาจะไม่มีซีดไม่มีลอกไม่มีเด้งตลอดชีวิต ระบบเคลือบแลกเกอร์ ทู เค ห้า ชั้น เคลือบแลกเกอร์แล้วก็เข้าห้องอบระบบอินฟราเรดกันหินกระแทกนะอันนี้คือทางเลือก ราคาแพงกว่าตัวนี้สามถึงสี่เท่าตัวแต่ความทนทานต่ำกว่า มันคือทางเลือกนะคุณลูกค้าโอเคเท่านี้วันนี้นะเล็กสั้นๆพอเดี๋ยวเอาไว้เป็นข้อมูลสอบถามเข้าที่เพจ Facebook Instagram ต่างๆข้อมูลทุกสื่อโซเชียลนะครับได้ที่ร้านนาเล็กแคปล่าดอนเมืองนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง เก้า หก ห้า เก้าขอบคุณครับ